ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไร มาเช็คกันดูนะคะว่าชีวิตในอนาคตของคุณนั้นจะเปลี่ยนไปในเส้นทางแบบไหนอย่างไรกันบ้าง มีกองไพ่ทั้งหมด 3 กองตุ๊กตา 3 ตัว ถ้าชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะ สามารถฟังได้มากกว่า 1 กองเนื่องจากเป็นการดูแบบ General Reading หากต้องการดูส่วนตัวสามารถทักทายกันมาตามที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะคะ และเมื่อเลือกกันได้แล้วก็ไปเช็คกันเลยค่ะว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปยังไงกันบ้างในอนาคตนะคะ ไปเช็คเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 1 ในหัวข้อชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไร สำหรับตัวตนในปัจจุบันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนนั้นชีวิตปัจจุบันของคุณเนี่ยมีจังหวะที่เหมือนมันวุ่นวายมากเลยนะ อาจจะมีรักซ้อน มีความสับสน มีการแข่งแย่งแข่งขันกัน มีเรื่องราวที่เหมือนมีคนขัดแข้งขัดขานะคะ และมีคนที่อยากจะเอาชนะ มีเรื่องราวของการทะเลาะ การถกเถียง ความสัมพันธ์ที่มันไม่ลงรอย และก็การรอคอยนะคะ บางครั้งมันมีจังหวะที่เหมือนเรากำลังรอคำตอบจากใครบางคน รออิสรภาพ รอการที่เขาจะสารภาพอะไรบางอย่าง หรือมันเป็นจังหวะที่เหมือนเราทัวร์อโลนก็ได้นะ มันดูเหมือน เราโดดเดี่ยวทั้งที่มีคนของเราอยู่ หรือว่าชีวิตเราเหมือนเราพยายามจะออกมาจากปัญหาความสัมพันธ์ ความสับสน การทะเลาะเบาะแว้งของคนรอบข้างรอบตัว อยากจะมีอิสรภาพอยู่ได้ด้วยตัวเอง ใช้ชีวิตได้มีความสุขในแบบของฉันสักที ทำไมถึงมีแต่คนมาวุ่นเวอร์วุ่นวายในชีวิต อยากจะได้อะไรก็ ยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ มันมีจุดที่เหมือนเรากำลังไฟกับใครบางคน แล้วก็เหมือนมันมีจังหวะของการรอคอยอิสรภาพ รอคอยการประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง รอคอยการที่จะ มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ แบบที่มันมีแค่2คน ไม่ใช่ 3 4 5 คน และชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไงในอนาคต มันมีช่วงเวลาที่เราต้องรอค่ะ ช่วงนี้อาจจะอยู่ในจังหวะที่เรากำลังสั่งสมประสบการณ์ ค่อยๆเปลี่ยนผ่านไปทีละนิด มันจะมีจุดที่เราต้องปรับตัวค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่านะคะหลังจากเนี้ยอนาคตเมื่อเราปรับได้ในจุดหนึ่งแล้วอะมันจะไหลไปเรื่อยๆในเส้นทางของตัวเราเอง มันจะเหมือนเราได้เปลี่ยนชีวิตใหม่ ได้เกิดเป็นคนใหม่ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้โผบินออกจากปัญหาเก่าๆ สถานที่เดิมๆ คนกลุ่มเดิมๆ บางคนถ้าหากปรารถนาจะย้ายงานนะคะ ก็สามารถย้ายได้นะ แต่ช่วงแรกๆอาจจะต้องฝืนทนสักนิดนึง จนกว่าปัญหามันจะสงบลง ถึงจะสามารถไปได้ ส่วนใครที่มีความอีรุงตุงนางอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย บางครั้งเราอาจจะต้องก้าวไปต่อในเส้นทางของชีวิตนะคะ มันมีโจทย์ที่เหมือนเราต้องแก้ไขก่อนที่จะไปด้วย เขาหรือว่าคนรอบตัวของเราในช่วงเวลานี้ที่มาขัดผลประโยชน์มาสร้างปัญหาให้กับชีวิต อาจจะเป็นคนที่เข้ามาสอนเส้นทางใหม่ๆ ในการเลือกชีวิตของเราเอง ในการสร้างชีวิตในแบบของเราเอง ถ้าหากเราไม่เจออุปสรรคขวากน้ำ เราก็จะไม่เข้าใจวิธีการใช้ชีวิตที่มันแตกต่างไปจากเดิม เพราะงั้นขอให้ฟังเสียงข้างในนะคะ สิ่งที่ความรู้สึกข้างในของคุณตอบคุณมันชัดเจนที่สุดแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าข้างนอกมันสับสน ให้เรากลับมาวางข้างในให้สงบก่อน พอเมื่อไหร่ที่เรายังสับสนข้างนอกแล้วเราก็มาสับสนข้างใน มันก็จะตีกันไปตีกันมาไม่จบสักทีนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งอะค่ะ คุณจะเริ่มเก็ตกับวิธีการปรับสมดุลทั้งโลกภายนอกและโลกภายใน และคุณจะเริ่มก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่มันมีอิสระ ที่มันมีความสุข ที่มันไม่ต้องมานั่งคิดเยอะ มานั่งกังวลใจ แต่ถึงอย่างนั้นก่อนที่จะไปได้เนี่ย มันต้องมีจุดที่คุณต้องเปลี่ยนตัวเองอะ ต้องเตรียมการก่อนนะคะ เหมือนจะออกจากบ้านก็ต้องแพ็คกระเป๋าใช่ไหม จะไปไหนทั้งทีถ้าไม่มีแบบการเตรียมตัวเลยเนี่ย มันก็ยังยากที่จะไป ก่อนที่คุณจะออกจากสถานการณ์ความยุ่งเหยิงตรงนี้ได้ มันต้องมีจังหวะของการเรียนรู้ การบ่มเพาะ การเติบโต บางคนอาจจะลงทุนทำงานบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองได้รับอิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพจากคนเก่าๆ ครอบครัวของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันจะไปได้นะคะ และคุณจะไปได้อย่างสง่างาม เมื่อคุณจัดการสภาวะปัจจุบันของคุณ ให้สงบ เข้าถึงความเข้าใจคนรอบข้าง เข้าใจสถานการณ์ และอยู่กับมันได้โดยที่ไม่คิดฟุ้งซ่านก่อน เมื่อคุณวางความคิดที่ฟุ้งซ่านของคุณลงได้ คุณจึงจะมีไอเดียในการสร้างสรรค์ เตรียมการในการที่จะโผบิน เริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนผีเสื้อนะคะ ที่ออกจากรังไหม แล้วโผบินออกไปสู่โลกกว้าง ส่วนคำไกด์ไลน์ของหน้าไพ่นะคะ เขาบอกว่าให้ตามเสียงภายในใจ สิ่งที่เราอยากจะทำ ขอให้เชื่อว่าเราสามารถเลือกได้นะคะ ชีวิตเรา เปรียบเสมือนแสงสว่างได้เสมอ ไม่ว่าข้างนอกมันจะมืดแค่ไหน ขอให้ข้างในของคุณสว่างสดใสก็พอค่ะ เลือกเส้นทางที่ใช่ มันจะมีจุดที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกอะไร ขอให้ฟังความรู้สึกข้างในของคุณ ให้ดี เมื่อไหร่ที่คุณฟังเขาได้อย่างชัด ได้อย่างเข้าถึงเข้าใจ ตัวตนภายในของคุณ คุณจะเข้าใจว่าวิธีการที่คุณจะเลือกนั้น มันไม่ได้จำเป็นที่คุณจะต้องเลือกเหมือนที่คนอื่นเขาบอก แต่มันจำเป็นที่คุณจะต้องเลือกตามความรู้สึกลึกๆ ที่คุณปรารถนา เพราะมันคือทั้งชีวิตของคุณ นับจากนี้เป็นต้นไปค่ะ การที่คุณจะโผบินเป็นผีเสื้อได้นั้น คุณต้องกระเทาะเปลือกตัวตนเก่าที่เป็นรังไหมที่ห่อหุ้มคุณเอาไว้ ไม่ให้อิสรภาพทางจิตวิญญาณของคุณ เมื่อไหร่ที่คุณสามารถ เข้าถึงแก่นแท้ข้างใน เข้าถึงตัวตนภายใน ตระหนักรู้ภายในตัวเอง ว่าคุณต้องการอะไร เมื่อนั้นคุณจะสามารถมุ่งโฟกัสไปในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ สามารถเลือกสิ่งที่ถูกต้องได้ และไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร ขอให้รู้ว่าทุกอย่าง มันมีเส้นทางที่ใช่อยู่เสมอ ถ้าหากคุณเลือกแล้วคุณไม่พอใจ คุณก็แค่เลือกใหม่ค่ะ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก มีแค่จังหวะเวลาที่เหมาะสม ในช่วงชีวิตของคุณณเวลานั้น และถ้าหากคุณอยากเข้าถึงตัวตนภายในแล้วก็เรามีคอร์สออนไลน์นะคะ 777 นะคะ Awareness ตระหนักรู้ตัวตน ก็สามารถดูรายละเอียดจากลิงก์ที่ใส่เอาไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าเช็คพลังงานส่วนตัวจริงๆ ก็สามารถทักทายดูดวงส่วนตัวกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe Like Share ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการสมัคร FC เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 2 ในหัวข้อ ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไร สำหรับตัวตนณปัจจุบันก่อนนะคะ ก่อนที่ชีวิตจะเปลี่ยนเรามาเช็คพลังงานปัจจุบันกันก่อนนะ ช่วงเวลานี้คุณกำลังมุ่งมั่นกับชีวิตนะคะ เรียกว่าอยากจะอู้ก็อู้ไม่ได้ เพราะมันอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การมุ่งหวังบางสิ่งบางอย่างที่คุณปรารถนา บางคนอาจจะอยากไปขอสาวแต่งงานนะคะ หรือบางคนก็อาจจะอยากมีคอมมิตเมนต์ในชีวิต หรือการเปลี่ยนจังหวะชีวิตไปสู่ชีวิตใหม่ ที่มันเป็นหนึ่งเหรียญที่คุณปรารถนาที่คุณรอคอย แต่ว่าในช่วงเวลาเนี้ยมันค่อนข้างจะมี หลายๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อ รู้สึกท้อ เมื่อไหร่สิ่งที่รอจะมาถึงสักทีนะ ไม่ว่ายังไงก็ยังมองไม่เห็นปลายทางสักที แต่คุณมีจิตที่ตั้งมั่นนะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าลึกๆคุณต้องการอะไร แต่การที่คุณอยากจะได้สิ่งนั้น มันอาจจะต้องเปลี่ยนหนักหน่อยนะ มันอาจจะต้องเป็นเหมือนไพ่ The Death นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแบบเปลี่ยนชีวิตใหม่นะ แต่มันเปลี่ยนในลักษณะของการเปลี่ยนชนิดที่จากตัวตนเดิมไปสู่ตัวตนใหม่ บางครั้งคุณอาจจะมีบางสิ่งที่คุณหมายปองปรารถนา แต่มันอยู่ในจุดที่กำลังเริ่มต้นสร้างสรรค์นะคะ เพราะงั้นช่วงนี้คุณอาจจะยุ่งมากๆ หรืออาจจะวางแผนทำอะไรบางอย่าง วางแผนไปจีบใครบางคนก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเคร่งเครียดอยู่กับสถานการณ์ภายในที่มันค่อนข้างจะต้องโฟกัส ค่อนข้างจะต้องลงมือทำ และบางครั้งคุณก็คิดเยอะมากเกินไป ไม่รู้ว่าจะเลือกวิธีการไหนกับชีวิตดี มันมีช้อยให้เลือกนะคะ แต่ว่าคุณรู้แหละว่าปลายทางมันคืออะไร ปัญหาคือระหว่างทางเนี่ย เอายังไงกับชีวิตดีนะคะ เป็นจุดที่กำลังมีโฟกัส แต่ก็กำลังง่วนอยู่กับการวางแผนวิธีการไปให้ถึงปลายทางนั่นเอง ส่วนชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงไปจะเป็นเช่นไร จังหวะของชีวิตมันมีช่วงเวลาที่เรารอคอย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนทิ้งระยะ อยู่แบบเงียบเชียบนะคะ ยังไม่สามารถที่จะไปไหนทำอะไรได้อย่างที่คุณตั้งใจไว้จริงๆนั่นแหละ มันเป็นช่วงที่อึดอัดนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อยากจะเดินทาง แต่โควิดเอ่ย ปัญหาเอ่ย ความยุ่งยากเอ่ย มันทำให้คุณไปไหนไม่ได้ เหมือนมีใครบางคนที่เป็น Empress ในหัวใจของคุณนะคะ เป็นคนที่คุณรัก เป็นคนที่คุณห่วง เป็นคนที่เหมือนคุณแม่ ก็ได้นะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรืออะไรพวกนี้นะคะ ที่คุณเป็นกังวลอยู่ หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณปรารถนาที่จะเข้าหาในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งความหวังตรงนี้มันยังอยู่ในจุดที่ยังไปไม่ได้อะ เหมือนมันต้องรออะไรบางอย่าง อยู่ในจุดที่คุณต้องเตรียมการ เตรียมตัว เตรียมเส้นทางของชีวิต สร้างโอกาสใหม่ๆในชีวิต เพื่อที่จะปกป้อง ดูแลความสัมพันธ์และคนที่คุณรักได้อย่างแท้จริง ก็จริงๆแล้วมันอาจจะมีจุดที่เรายังทำอะไรไม่ได้เนาะ ในช่วงเวลาในอนาคตก็ยังเป็นจุดนั้นอยู่นะคะ มันเป็นจุดที่เหมือนอยากจะทำ รู้ว่าใครเป็นคนที่ใช่ รู้ว่าจะต้องไปที่ไหน แต่มันยังอยู่ในสภาวะที่ยังตัดสินใจทำแบบที่ใจต้องการไม่ได้ เพราะสถานการณ์ข้างนอกมันไม่เอื้ออำนวย มันเหมือน8ดาบอะค่ะ ที่คุณกำลังอยู่กับอันตรายรอบข้าง กำลังอยู่กับอะไรที่มันทำให้คุณไม่สามารถทำตัวเป็นอิสรภาพได้อย่างใจหวัง แต่ขอให้คุณยืนหยัดและแน่วแน่ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความแน่วแน่ในสิ่งเหล่านั้น มันจะมีหนทางของมันเองค่ะ ขอให้คุณสื่อสาร บางครั้งไปหาไม่ได้เราก็สามารถพูดคุยสื่อสารกันได้นะ แต่ขอให้ระวังเรื่องการสื่อสารนะคะ อย่าโกหก ขอให้พูดความจริง สื่อสารในความรู้สึก สื่อสารในเรื่องราวที่คุณปรารถนาจะพูดออกมา แล้วก็รับฟัง อีกฝ่าย ในบางครั้งเราไม่สามารถทำอะไรได้ดั่งใจทั้งหมด การเดินทางอาจจะเป็นเรื่องยากในช่วงนี้นะคะ รวมทั้งการที่ตัวเราเองนั้นมีความหวัง แต่มันยังอยู่ในจุดเริ่มต้น ที่การไปหาใครสักคน หรือการจีบใครสักคนมันยังไม่พัฒนาไปไหน เราก็เอาช่วงเวลา ในการสื่อสารกันเนี่ยแหละค่ะ เป็นการใช้ความจริงใจ ความเชื่อมั่น ความแน่วแน่ เมื่อคุณเชื่อว่าคุณมีศักยภาพ มีความสามารถ มีความเป็นไปได้ในชีวิต ทุกสิ่งที่คุณทำ คุณจะใส่พลัง ใส่ความแน่วแน่ในสิ่งเหล่านั้น และแน่นอนนะคะว่าถึงแม้สภาวะในอนาคตมันยังอยู่ในจุดที่เหมือนอึดอัด ยังไปต่อไม่ค่อยได้ แต่คุณจะเป็นคนที่มั่นคงมากขึ้น แล้วคุณจะกล้าที่จะสื่อสารจะพูดคุย และรับฟังอีกฝ่ายมากขึ้นด้วย เหมือนชีวิตมันเป็นจังหวะที่มีคนคนนี้เข้ามาเปลี่ยน บางสิ่งบางอย่าง เป็นความหวังให้กับชีวิต ถึงแม้ข้างนอกคุณจะดูอึดอัดทำอะไรไม่ได้ แต่ข้างในคุณมีความแน่วแน่และความมั่นคงกับเขาคนนั้นมากๆ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนตัวเอง อยากจะพัฒนา อยากจะไปหาคนที่คุณหวัง อยากจะไปหาสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นการงานคนรัก ครอบครัว ทุกอย่างคุณมีความรู้สึกลึกๆข้างในที่อยากจะเป็นผู้ปกป้อง ผู้ดูแล ผู้ให้การช่วยเหลือ สิ่งเหล่านั้นทำให้คุณเติบโตจากข้างใน ทำให้คุณมีความแน่วแน่ภายในมากขึ้น ก็เป็นการเติบโตจากภายในนะคะ และส่วนคำไกด์ไลน์จากไพ่เขาบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องให้พลังในการโฟกัส การลงมือทำ การก้าวหน้าของชีวิต เวลาทั้งหมดควรจะใส่ใจกับการใส่พลังในการพัฒนาตัวเอง พัฒนาเส้นทางที่คุณปรารถนา บางคนอาจจะคิดถึงบ้าน คิดถึงการมีครอบครัว การกลับคืนสู่ความสุข ความสงบ ความสบายใจ แต่สถานการณ์ข้างนอกมันไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่นะคะ ขอให้คุณทำใจร่มๆ แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะ ถึงแม้จังหวะของโควิด สถานการณ์เศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่เอื้อให้คุณทำในสิ่งที่คุณอยากจะได้ แต่ขอให้เชื่อค่ะว่าแรงอธิษฐานมันมีจริง เมื่อไหร่ที่คุณปรารถนาขอให้ส่งจิตอธิษฐานด้วยความเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอ แล้วพลังงานความเชื่อนั่นแหละ จะดลใจให้คุณสามารถค้นพบ ทางออก แล้วก็เส้นทางในการไปต่อกับสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ มันจะนำพาคุณไปสู่หนทางที่ใช่ ขอแค่คุณรู้ว่าทุกสิ่งที่มันวุ่นวายจากข้างนอกเนี่ย จากสถานการณ์นะ มันจะผ่านพ้นไปเมื่อใจข้างในคุณสงบ เมื่อคุณจัดการข้างในของคุณได้ เมื่อคุณตั้งจิตที่แน่วแน่และใส่พลัง ใช้เวลาทั้งหมดในการลงมือทำกับสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าข้างนอกมันจะดูยากแค่ไหนค่ะ เมื่อข้างในคุณตัดสินใจแล้ว เมื่อข้างในคุณเชื่อ และผ่านความลังเลสงสัยสับสน และการเสียเวลาในชีวิตกับสิ่งอื่นที่คุณไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องการอีกแล้ว คุณจะสามารถไปถึงปลายทางได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะงั้นไกด์ไลน์ไพ่บอกให้คุณโฟกัส สิ่งที่คุณต้องการ แล้วก็ลงมือทำ ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยแรงของจิตที่ศรัทธา ในความเป็นไปได้ของทุกสิ่งนะคะ แล้วแน่นอนว่าคุณจะสามารถไปสู่จุดหมายปลายทางได้ในอนาคตนะคะ แต่ณจุดนี้ทุกอย่างเหมือนเป็นการวัดใจนะว่า คุณจะแน่วแน่แค่ไหนในเส้นทางนี้ ส่วนใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทักทายกันมาได้นะ ใส่ข้อมูลเอาไว้ข้างล่างแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe Like Share ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อ ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไร ก่อนอื่นเรามาเช็คตัวตนณปัจจุบันกันก่อนนะคะ จังหวะชีวิตช่วงนี้ของคุณมีความเจ็บปวดรวดร้าวนะคะ ค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียว มีหลายอย่างนะที่คุณพยายามจะแสวงหาความรัก ความสัมพันธ์ที่ดี แต่มันเหมือนคุณกำลังเจอกับบททดสอบหนัก เจอกับคนที่มีอีโก้เยอะ เจอกับคนที่ทำร้ายจิตใจ เจอกับความสัมพันธ์ที่มันไปต่อไม่ได้ จนสุดท้ายเหมือนคุณเลือกที่จะเดินออกมาจากคนที่อีโก้จ๋ามากๆ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเขามีหลายคนน่ะ แล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะยืนอยู่ตรงนั้นไปเพื่ออะไรกันแน่ บางครั้งมันก็เหมือนใจคุณลึกๆอ่ะ อยากจะได้ความสัมพันธ์ที่ดี อยากให้คนคนนี้เป็นคนที่น่ารักมากขึ้นกว่าเดิม แต่ด้วยความที่เขาไม่ยอมลดอัตตา ไม่ยอมลดตัวตน และเขาก็ดูเป็นคนที่เหมือน มีอำนาจเหนือคุณตลอดเวลา มันเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย ไม่รู้ว่าอยู่กับคนคนนี้ไปทำไมกันนะ แต่ว่ามันมีหลายอย่างที่คุณโหยหาและคิดถึงทุกครั้งที่คุณจะต้องจากไป แต่บางคนก็อาจจะเลือกจบความสัมพันธ์ไปแล้วด้วยความรู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำของคนคนนั้นนะคะ ส่วนชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไรต่อจากนี้ จังหวะของคลื่นสึนามิกำลังผ่านพ้นไป คุณกำลังเข้าสู่น่านน้ำอันสงบ พายุนะคะกำลังผ่านไปแล้วกับชีวิตของคุณ หลังจากนี้คุณกำลังจะเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะไปเจอกับอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มันเหมือนซ้อนทับ ซับซ้อน คนเก่าคนใหม่อีลุงตุงนางไปหมด และทุกอย่างมันเหมือนยังมีบางสิ่งบางอย่างที่คนเก่าเขาอาจจะกลับมาหาคุณ ด้วยความรู้สึกที่มันยังยึดโยงกันอยู่ เขาอาจจะกลับมาง้อ หรืออาจจะกลับมา เพื่อพูดคุยสื่อสารบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันมีจังหวะที่เหมือนตัวคุณเองอาจจะเป็นผู้ให้มากขึ้น ให้อภัย ให้ทาน ให้กัลยาณมิตร ให้ทุกสิ่งนะคะ ที่เหมือนมันอยากจะปล่อยความรู้สึกยึดติดเหล่านี้ออกไปอะ แต่ลึกๆแล้วอะมันยังยึดกันอยู่นะ มันยังปล่อยไม่ได้หรอก คุณก็ยังมีความหึงหวงอยู่ข้างในนั่นแหละ แต่ว่าครอบครัวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่จะเป็นกำลังใจให้กับคุณในเส้นทางนี้นะคะ ทุกสิ่งมันจะค่อยๆผ่านไป และคุณจะเริ่มค้นหาความมั่นคงจากภายใน ความรักจากข้างใน เหมือนคุณได้เติบโตมากขึ้นกว่าตัวตนในอดีต การแยกจากจากคนคนนั้นมา มันทำให้คุณเข้าใจว่าคุณมีศักยภาพมากมายแค่ไหน มันทำให้คุณเข้าถึงตัวตนภายใน เข้าถึงความมั่นคงที่แท้จริง ความรักที่แท้จริง ในจิตวิญญาณของคุณเอง บางคนอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณจะต้องเดินทางไปที่ไหนสักแห่งเพื่อเปลี่ยนสภาวะของจิตใจ เพื่อเปลี่ยนเส้นทางของชีวิต เพื่อเปลี่ยนสิ่งที่คุณเคยยึดถือไปเป็นรูปแบบชีวิตใหม่ๆ ซึ่งบางคนก็จะมีพลังงานที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ กองนี้ บางคนอาจจะเลือกเส้นทางเก่า คือการกลับไปคุยกับคนเก่า กลับไปเข้าอกเข้าใจกันใหม่ แต่มันไม่ใช่ลักษณะการกลับไปดีลอะ มันเป็นการกลับไปอยู่แบบกัลยาณมิตร กลับไปอยู่แบบเพื่อน กลับไปอยู่แบบคนที่หวังดี แต่ไม่ได้เข้าไปอยู่ในเส้นทางความสัมพันธ์ที่มันทำให้ตัวเราต้องจมอยู่กับความเจ็บปวด และเหมือนคุณจะเปิดกรอบชีวิตไปสู่ อิสรภาพมากขึ้น ไปทำความรู้จักคนใหม่ๆมากขึ้น ไปอยู่ในสังคม ที่มีผู้คน ให้คุณได้ สื่อสารพูดคุยทำความรู้จัก มันจะไม่ได้จมอยู่กับ คนคนนั้นเหมือนที่ผ่านมาแล้ว แต่มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ค้นพบ ความแข็งแกร่งจากภายในและได้ค้นพบกัลยาณมิตร ค้นพบเพื่อนในหลายๆสถานที่หลายๆวงการ อาจจะมีงานอดิเรกใหม่หรือว่างานใหม่ที่คุณต้องเดินทางไปทำ เพื่อให้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่เข้าใจชีวิตได้ลึกซึ้งมากขึ้น ให้อภัยกับอดีตได้มากขึ้น และเป็นคนที่มีเมตตา อย่างมากมายมหาศาลนะคะ คุณจะอภัยให้กับเขา อภัยให้กับชีวิตเก่าๆ และถึงแม้มันจะยังมีความรู้สึก คิดถึง หึงหวง รอคอย หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณจะวางสิ่งเหล่านั้นลงได้ ด้วยความรักและศรัทธาในตัวคุณเอง และสิ่งที่ไพ่อยากจะไกด์ไลน์ให้กับคุณนะคะ ขอให้คุณค้นหาความสุขให้เจอ สิ่งที่สำคัญเลยคุณต้องค้นตัวเองให้เจอก่อนนะ วางความเศร้าความเจ็บปวดในอดีต เก็บพลังงานของคุณเอาไว้กับเส้นทางของชีวิตของคุณดีกว่านะคะ อะไรก็ตามที่มันผ่านไปแล้วมันจะไม่กลับมา ในวันนี้ จะไม่เหลือ อะไรที่คุณจะต้องเสียใจหรือเสียดายอีกแล้ว ปล่อยให้มันผ่านไปแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ ค้นหาสิ่งที่คุณอยากจะทำ อยากจะเป็น เติบโตจากเรื่องราวในอดีต กลายเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากขึ้น ค้นหาความสุขในแบบของคุณ แม้ว่าคืนวันเก่าๆมันจะได้ผ่านไป แต่คืนวันใหม่ยังรอคุณอยู่เสมอ เพราะงั้นเก็บพลังงาน ความรัก ความเชื่อมั่น และผลักดันชีวิตของคุณไปสู่อนาคตที่สดใส เมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจตัวเอง คุณเข้าใจโลกภายในของคุณ คุณจะเข้าใจวิธีการวางใจ และการก้าวเดินในชีวิตจริงของคุณ ทุกอย่างทุกสถานการณ์ไม่ได้เกิดขึ้น เพื่อให้เราทนทุกข์เจ็บปวด แต่เขามาเพื่อให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น เข้าใจวิธีการวางใจ และการเติบโตทางจิตวิญญาณ เพราะงั้นเก็บพลังงาน เก็บความรู้สึก ให้คุณรักตัวคุณเอง และเติบโตอย่างมีความสุขนะคะ ค้นหาตัวเองให้เจอ ค้นหาความสุขให้เจอ และถ้าหากยังหาไม่เจอ ลงคอร์ส 777 หรือไม่ก็มารับการโค้ชจากแม่หมอได้นะคะ คุณจะได้เข้าถึงตัวตนภายในได้เร็วมากขึ้น และหากต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักทายจากข้อมูลข้างล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe Like Share ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC และในวันนี้นะคะ ทุกอย่างนั้นมันอาจจะไม่ย้อนกลับคืนมา แต่อนาคตในวันข้างหน้ายังคงรอเราเสมอนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ